สวัสดีครับผมอยู่กับเพจ Mister Snorlax ครับวันนี้เรามาทำกิจกรรมเล่นเกมกันที่โรงหนัง เอส เอฟ ครับผม เชิญครับ ผมวันนี้เราอยู่ที่โรงสี่นะครับผมโรงหนังโรงหนัง เอส เอฟ เซ็นทรัลอยุธยาครับ ไป ครับ เราเช่าทั้งหมดสองชั่วโมงนะครับผมในราคา สามพัน บาทเพื่อเล่นเกมกันที่นี่ครับผม นะทุกแพลตฟอร์มวันนี้เริ่มจาก Mario Kart แปด ครับ Mario Kart แปด แล้วเรามีเครื่องนะผมคอนโซลที่พกมามีทั้ง Nintendo Switch PlayStation ไฟว์ นะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งหมดนะฮะ ครับผม Switch แล้วก็เอ่อ Switch แล้วก็ PlayStation ไฟว์ เริ่มที่ Mario Kart นะครับผมที่วันนี้จะเล่นกันแล้วจะไปดูกันว่าเราเล่นอะไรภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวกันทีหลังครับผม
มา tutorial
เออเขาเล่นเล่นอย่างเงี้ย อ่ะน้องน้องเอาเลย
มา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 
วางให้รัววางให้รัว
สับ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  อ๋อ
ส่งวางวางกลับมาด้วยเดี๋ยว
ตัว โอคือ dash โอเคโอเค เอาอันนั้นมันหันแล้ว
เฮ้ยมันไม่มีจานอ่ะเพื่อน
เอายังไม่หันมายังไม่หันมา
จานมันมีมาตรงนี้ ล้างจานเนี่ยนะมีปะวะ
เอายังไม่หันมา
อ๋อโทษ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  ใส่จานได้ด้วยไอ้อุ่นเอาจานไปวางดิ
จานอยู่นี่ไง
ก็ไปวางอีกดิ
เฮ้ยนี่เอามามาก่อนมาก่อน สีแดง
จานเอาจากไหนว่ามันมีจานเดียวเหรอเกมเนี้ย
มีจานเดียวตอนเนี้ย
นี่นี่นี่มาใส่มาใส่มาใส่ เอาเอา
โอ้โหพระเจ้า
เฮ้ยมันมีกระหลำอย่างเดียวด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเอากระหล่ำให้เดี๋ยวตั้งกระหล่ำให้ใจเย็น
เน้นกระหลำเน้นกระหล
กระหล่ำมา
ที่เหลือกระหลำอย่างเดียวกระหลำอย่างเดียว
ครับผมครับผมไอ้อุ่นเอาจานมาใส่
เอา
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ใครก็ได้มาเสิร์ฟ
กระหล่ำมาแล้วผมกระหล่ำมา อุ่นเอาจานไปเสิร์ฟเลยเออ
ไม่ทัน
ครับผมก็จบกันไปนะผมกับปาร์ตี้ที่ Mister Snorlax นะครับผมมา ร่วมเล่นเกมกันที่ เอส เอฟ นะครับผม คราวนี้ก็ผมมีคำแนะนำแล้วกันถ้าผมฝากไว้ให้กับคนที่อยากมาทำแบบเรานะฮะคือมาเล่นเกมที่โรงหนัง ก็คือผมแนะนำว่าถ้าคุณมากันหลายคนผมแนะนำว่าเป็นปาร์ตี้เกมครับผมน่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าการที่เล่นปาร์ตี้เกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าหลายๆคนได้ได้จอยไปร่วมกันนะฮะแล้วก็มันมีการแบบพูดคุยได้มีการโต้เถียงกันนะสนุกดีแล้วบรรยากาศที่เป็นโรงหนังนะมันก็ทำให้รู้สึกว่า เกมมันสนุกขึ้นนะฮะ ส่วนกราฟิกนะฮะถ้าใครอยากเล่นเกมแนวกราฟิกเล่นพวก The Last of Us หรือว่าอยากเล่นพวก Gran Turismo แบบที่เราเล่นนะฮะผมก็ แนะนำว่า อ่าควรจะมาน้อยคนนิดนึงนะฮะหรือว่าสลับกันเล่นนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ต้องบอกว่ามัน สนุกนะครับผม ภาพจะเต็มเสียงดีมากๆนะครับผมแล้วก็ การ control อะไรยิ่งถ้าคุณเล่นกับ PlayStation ไฟว์ เนี่ยก็คือมันจะ สุดยอดมากๆเลยนะครับผม ก็ผมมี ข้อสังเกตแล้วก็มีข้อดีแล้วกันนะผมสำหรับคนที่อยากมาเล่นนะส่วนข้อดีเนี่ย ผมขอพูดถึงเลยแล้วนะก็คือเรื่องของพนักงานนะฮะ บริการดีมากๆครับผมที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับผม เอส เอฟ ที่นั่นบริการดีมากครับผมคอยเป็นห่วงเรื่องไฟเรื่องแสง เรื่องเสียงอยากได้อะไรบอกเดี๋ยวเขาจัดมาให้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องภาพเสียงกราฟิกก็คือเป็นของตัวโรงหนังเลยนะฮะไม่ได้มีการลดสเปคจากที่ เวลาเหมือนเราดูเหมือนเราดูหนังกันนะครับผม แล้วก็บรรยากาศเนี่ยสุดยอดนะผมผมเชื่อว่า One in a lifetime นะผมก็คือทุกคนอยากจะมาเล่นเกมกันที่โรงหนังอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าใครอยากลองถือว่าเป็นโอกาสนะครับผม สามพัน สองชั่วโมงฮะมาหารแชร์กันก็ คนละไม่กี่บาทนะครับผม ส่วน ข้อสังเกตที่ผมเจอกับเกี่ยวกับการมาเล่นเกมที่โรงหนังนะฮะ เรื่องเดียวที่ผมพบคือผมรู้สึกว่ามันจองค่อนข้างยากนะฮะอันนี้เราจองผ่านไลน์ของ เอ เอฟ นะครับผม แล้วก็จองไปมาหลายวันแล้วแหละ แล้วกว่าจะได้ confirm คือวันก่อน ที่จะมาหนึ่งวันแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ตามหรือปล่อยนะครับ คือเราติดตามค่อนข้างบ่อยแต่ เราไม่ได้คิวอันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็ ทั้งหมดแล้วนั่นคือข้อสังเกตนิดเดียวเองครับผมที่ผมพบเกี่ยวกับการมาเล่นเกมที่นี่นะครับ ฉะนั้นใครอยากมาเล่นเกมนะฮะ ที เอส เอฟ นะครับผมก็จองผ่านไลน์นะครับผมเราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะฮะแต่ผมบอกว่า มันสนุก นะครับผมแล้วมันก็ได้บรรยากาศที่ดีนะครับผมฉะนั้น ถ้าสมมติว่า ใครนะครับผมสนใจนะฮะอย่าลืมนะครับผม ไลน์ของ เอส เอฟ นะครับผมเข้าไปจองได้เลย แล้วก็สำหรับ vlog นี้จะเป็น vlog แรกของ Mister Snorlax นะครับผมคราวนี้เดี๋ยวจะมีอีกหลาย vlog ตามมานะครับผมวันนี้ก็ผมเริ่มมีเวลาทำมา พวกคลิปพวกอะไรลงแล้วคราวงานหน้าจะเป็นงานที่เราเจอกันที่ นัดการ์ด X The Stadium นะครับผมก็ผมก็จะไปเป็น caster ที่นู่นแล้วก็จะ มี vlog อัดถ่ายเงี้ยแหละครับผม ก็จะเอามาลงแล้วก็มารีวิวให้ดูกันว่าบรรยากาศงานเป็นยังไง อ่า player เล่นกัน เป็นยังไงครับผมแล้วเดี๋ยวเรา ติดตามชมกันนะครับผมกับ Mister Snorlax Vlog สองนะครับ